คิดถึงคุณจังของเรานะคะ ยังคงอยู่กับ smilebuffalo สวัสดีค่ะครับค่ะอันนี้เราคุยกันต่อว่าเราคุยค้างไว้ว่าเอ่อกว่าจะได้มารู้จักว่ามีโอกาสเจอเจอกันก็คือตอนเข้ามาในงานประกวดที่กรุงเทพ
สวัสดีครับพี่เปิ้ลครับสวัสดีครับ ครับ
ครับ
เออแสดงว่าทางวงอะไรนะ The The Eve
The Eve ครับ
The Eve จะต้องชนะทางภาคตะวันออกก่อนใช่ไหมทางภาคตะวันออกก่อนถึงจะเข้า
ครับ ก็คือตอนแต่ก่อนเราไปแข่งอ่ะเราเราได้แชมป์หมดแล้วแล้วเราก็มาแข่งตรงเนี้ยแต่ตรงนี้เขาเขาเปิดกว้างเลยเขาเปิดกว้างเลยแต่ว่าตรงนู้นอ่ะเราไปลอง
อืม
test ตัวเองมาละเราได้ได้หมดแล้วครับ
อืมอืมอืม อ่า
ก็ลองมาลองเข้ามานี่ครับผมครับ
ลองเข้ากรุงเทพแล้วตอนนั้นตอนนั้นเอ่อทางวงวงของทางเชษฐ์มีกี่คน
มีพี่หนึ่งมีผมมีน้องกบสาวนิตนวพันธ์
เอาเหรอ
เป็นนักร้องครับ
เอาแล้วกบมามามาอยู่วงนี้ได้ยังไง
ตอนนี้ก็มา <coughs> ตอนนั้นเขาหลวมตัวมาอยู่วงผม
กบ <laughs> จริงเหรอ
จริงครับ
จริงครับ
เอากบเออแต่เขาร้อง
แล้วมี
แล้วก็
เพราะเสียงเพราะเสียงเพราะ
ร้องเพราะมากตอนนี้เป็น
ใคร
นี่
อาจารย์สอนอยู่ที่ทั้งแกรมมี่
พี่ขวดฮะ
เออเออเออ
ทั้งรังสิตทั้งอาจารย์สอนที่รังสิตมารังสิตกับ
เออใช่ใช่
ที่แกรมมี่
เออ
อ่าพี่ขวดตอนนี้เสียไปแล้วหนึ่ง
อืม
เออ
คนมือกีตาร์
อืมพี่ออส
พี่ออสเล่นเบสตอนนั้น
พี่ออสตอนนี้ก็ไป
ตอนนี้ก็เล่นอยู่
ไปเล่นดนตรี
เล่นอยู่เนี่ยแหละ
ครบแล้วครับตอนนี้คนละ
เออแสดงว่าอ๋อก็มีก็เป็นก็เป็น
แล้วอาจารย์นนท์ไม่ไม่ใช่เหรอ
อันนั้นคนละเซตกันอีก
ไม่ใช่
อ๋อ
ทีอ่า
อ่าแล้วก็มาประกวดกันจนกระทั่งมาเจอดิดแล้วนั้นดิดเป็นวงอะไรนะไฟ
ครับ
ไฟลอส
ตัวนั้นวงซีก่อนใช่ไหม
อ่าซีกซีกอ่า
ซีก่อน
อ่าวงซีกอ่าแล้วเป็นไง
ซีก่อน
เป็น
ฮะมาเข้าค่ายด้วยกันได้ยังไง
ซีก็จะมี อ่าฮะ
ก็เจอตามงานประกวดทุกงานนะเจอพี่เขาตลอด
คอมเมนต์กันปะ
ไม่ครับ
ไม่ครับ
ไม่คอมเมนต์คิดไหมว่าทำไมเขาได้ที่หนึ่งยันเลยวะแล้วมันจะไปประกวดทำไมเนี่ย
จะ
ก็เฉยๆครับผมก็ประกวดตามหน้าที่ของผมไป
เออเออ
แต่วงเขาจะน่ารักหมดไงครับเขาจะแบบไม่ได้ถือตัวว่าเขาเป็นเด็กกรุงเทพอะไรเงี้ย
เออเออ
แล้วผมเองก็เป็นแบบประมาณว่าเฮฮาเงี้ยก็เข้ากันดี
อืม
แล้วก็จะมีเอกแบ็คเฮดอีกคนที่รักกันมากอีกคนหนึ่ง
อืม
อ่า
ยุ่นยุ่นอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ยุ่นแบล็คเฮดอีกคนหนึ่ง
อืมแล้วเป็นไงมายังไงถึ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 งมาสนิทกัน
ของผมนี่พี่เขาชวนมาเล่น
ใช่
อืม
อืม
เพราะว่าเห็นวันนั้นที่ประกวดอะจะเห็นทุกคนเลยว่าฝีมือฝีมือมันเลยทีนี้ว่าก็เลยว่าก็อยากได้เขามาร่วมแจมกับที่วง
อืม
แล้วก็อยากได้เอกมาร่วมแจมด้วยแล้วตอนนั้นก็ได้มาร่วมกันจริงๆ
อืม ใช่
อืม
ได้เอกกับได้ประดิษฐ์
อืม
มาร่วมกันเป็นไฟลอสเป็นวงที่อยู่ในมหาลัย
อ๋อแสดงว่าคุณจะต้องเข้าไปอยู่หอการค้าก่อน
ครับ ครับสามคนเขาอยู่กันก่อนแล้ว
พอเริ่มประกวดระดับมหาวิทยาลัยครับ
อืม อืมอืม
ครับ
โค้กมิวสิกอวอร์ด
ครับ
อ๋อคือหนึ่งก็เข้าไปอยู่เออ
ครับ ผมเข้าไปเรียนก่อนแล้วก็ประดิษฐ์
ครับ
คณะเดียวกันไหมคะ
คนละคณะครับ
ครับ
เออหนึ่งอยู่คณะอะไร
อันนี้เป็นรุ่นพี่อยู่แล้วครับ
ผมอยู่วิทยาศาสตร์
วิทย์โอ้โหวิทยาศาสตร์ด้วยนะ
อืม
วิทย์คอม
ครับ
วิทย์คอมวิทย์คอม
นี่
อืมเรียนเก่งครับ
ดิดยังอะดิด
เรียน
บัญชีครับ
เนี่ยเก่งนี่
บัญชีโอ้โหอ่ะแล้วพอเชษเข้าไปเชษไปเรียนคณะอะไร
ผมบริหารธุรกิจการตลาดครับผม
โอ้โห
ครับระดับสุดยอดครับ
นี่ เป็นยังไงล่ะอ่ะรวมตัวกันอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัย
อืม
ครับ
แล้วตอนนั้นใครเป็นใครเป็นหัวหน้าทีมใครเป็นตัวตั้งตัว
ก็
พี่หนึ่ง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 
ตี อ่า
ครับ
หัวหน้าวงครับ
อ่า
ก็เริ่มมองหานักดนตรีเพราะว่าโค้กมันเริ่มประกวดจะจะเริ่มประกวดแล้วก็เห็นน้องๆเพื่อนๆพี่ๆตั้งวงกันเยอะแล้ว
อืม
อืม
เราก็เฮ้ยเราตั้งบ้างดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับ
ก็เลยดึงดึง
ค่ะ
คนที่แบบคุยกันรู้เรื่องมาครับ
เออ
สองสามวันเองแข่ง
แล้ว
อ่าแข่งเลย
แล้วจำได้
สองสามวันทำไมนะ
จะแข่งแล้วรวมกันเนี่ย
จะแข่งแล้วอ๋อ และตอนนั้นอาจได้มาเอ่อตัวหนึ่งเล่นอะไรคะตอนนั้น
เล่นคีย์บอร์ดครับ
อ๋อเล่นคีย์บอร์ดก็เล่นคีย์บอร์ดมาโดยตลอดเลยเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะดิด
ผมก็เล่นเบสกับร้องด้วยไปเลย
ครับ
เอาเบสเอ่อเล่นด้วยร้องด้วย
อืม ครับ
ครับ
แล้วก็เอกเอกก็ต้องกีตาร์อยู่แล้ว
เอกมือกีตาร์
กีตาร์
อ่า
ครับผม
มาเชษกลอง
กลองครับ
กลองเลยตอนนั้นมีสี่เหรอฮะสี่คนเหรอ
ครับผม
แล้วก็มีมือกีตาร์อีก
อีก
มี
คนหนึ่ง
คนหนึ่ง
มือกีตาร์อีกคนหนึ่งอ่า
ครับเป็นตัวแทนของมหาลัยก็ไปแข่งก็เข้าไปอีกสองรอบเนาะ
อืม
แล้วตอนนั้นร้องอะไรบ้างเพลงไทยเพลงสากล
แล้วเป็น
เพลง
ก็สามเพลงอ่ะตอน
เพลง
สาม
สามเพลง
นั้นที่ มีเป็น
อาเลนเองหนึ่งเพลงแต่ว่าเพลงทั่วไปเนี่ยเนี่ย
แต่งเองด้วยเหรอคะ
อืม
ครับเอามา cover ใหม่มา arrange ใหม่
ใช่ใช่แล้วก็เพลงสากลเพลงหนึ่งเพลงไทยเพลงหนึ่ง
ครับ แค่นี้ครับสามเพลง
อืมแล้วส่วนใหญ่ใครร้อง
ประดิษฐ์ร้อง
ก็
ประดิษฐ์ร้อง
หมดครับ
ผมร้องเองหมดครับ
อ๋อเหรอโอ้เหมาหมดเลยนะอืมอ่า
ประดิษฐ์เป็นนักร้องนี่ครับผม
ประดิษฐ์เสียงดี
เสียงพลัง
เสียงดี
ดีที่สุดในวงนะ
เขาเยอะมาก
ตอนนั้นนี่คือตอนที่ผมประกวดมัธยมนี่ผมยังยังมีนักร้องอยู่นะครับ
อ่
อืม
อืม
แล้วไม่รู้เขาคิดไงให้ผมมาร้องเลย
า
คือ
อ๋อ
อืม
เสียงนักร้องตอนนั้นที่นักร้องแต่ละคนอ่ะที่คาดมาคือจะสู้ประดิษฐ์ไม่ได้เลยเพราะ
ยังไม่เคยร้องเลย
อืม
พี่หนึ่งกับผมเนี่ยจะชอบพลังของเขาแล้วเสียงแก้วเสียงเขานี่คือว่ามัน
อืม โอ้โหแก้วเสียงเลย
โอ้โห
แก้วเสียงเลย
อ่าคนโบราณก็ต้องเรียกแก้วเสียง
แก้วเสียงกังวาน
เฮ้ยเราโบราณกันแล้วนะ
เออแล้วตอนนั้นเพลงสากลร้องอะไรอ่ะจำได้ไหมพอจำได้ไหมคะ
เสียงเขา
วง Yes ครับ
วง Yes
Yes อ่าอ่าอ่าอา
ครับ Yes นี่ก็จะเล่น
เพลงอ่า
เพลง
อะไรนะ
ออกร็อกเหมือนกัน
Changes
Changes
นะออกร็อก
Changes
Changes
ออกร็อกเหมือนกันนะ
ครับ
ครับ
อ่า
Changes อีก
progressive rock เลยครับ
ครับ
ครับเพลงนี้จะยาก
เป็น progressive เลยอ่า
ยาก
จะยากมากครับเพลงนี้
ค่ะแล้วเพลงไทยร้องเพลงอะไรคะ
เพลง
ของ
อืมก็มีเพลงของพี่สุร
อ่า เพลงไฟอ่ะ
เดิน
ศรี
อ่า
อ่าแล้วก็เพลงสุรศรี
พี่สุรศรี อืม
เพลงอะไรนะ
เดินทางด้วยกันไว้
เออจะไป
จะไปวันนี้
วันนี้นานแล้ว
อ๋
เรามีชีวิต
พี่
อ
เป็นเดิมพันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ
อ่า
นานมาก
ตั้งแต่สมัยอยู่บัตเตอร์ฟลายแบบไม่รู้จัก
แต่ว่า arrange เอามา
อ่าใช่ครับช่วง
ใช่
เอามา
ช่วงอยู่วัตเตอร์ไฟ
เอามา arrange อีกครับมา arrange แบบมี
ครับทำให้มันเหมาะ
เออ
สัดส่วนขึ้นแบบว่า
เออเออสุดท้ายก็
ไม่เป็นไรนะพี่เนาะ
หลายปีมากนะ
เป็นตัวแทนของหอการค้าแล้วก็เป็นตัวแทนต่อไปอีก
ครับ ครับก็ไปแข่ง
ชนะไปกี่รอบฮะ
ไป
ไปจนถึงรอบชิงอะครับ
ไปจนถึงรอบชิงจริงๆเราโดนตกรอบไปแล้วเราโดนตกรอบไปแล้วเพราะว่าเป็นวงที่แต่งตัวไม่เรียบร้อยไม่เป็นตัวอย่างเยาวชนที่ดีพี่วินิตเราด้วย
อืม มีอะไร
เออ
อ๋อวินิต
อืม
พี่พี่
เลิศรัตนชัยเหรอ
อ่า
วินิตเรานี่แหละเป็นคนที่เป็นคนที่สงสารวงผมว่าแล้วก็ก็ประชุมโค้กใหม่ทางโค้กบริษัทโค้กเขาก็ไม่ยอมว่าให้วงผมตกรอบตอนนั้น
อืม
อืม
เป็นวงที่ยอดฮิตที่ว่าเป็นเป็นวงที่วัยรุ่นชอบสุดแต่ผมพวกผมเนี่ยแต่งตัวปลดกระดุมกันหมดแล้วผมยาวกันหมดไง
อืม
เราเป็นตัวอย่างเยาวชนโค้กเขาไม่เอาตัดตกรอบไปก่อนแล้ว
อ๋อ อ๋อ
อืม
เอ้ยไม่ใช่กรรมการ
ก็
กรรมการ
กรรมการกรรมการ
กรรมการตัดตกรอบไปก่อนแล้ว
เออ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 
แล้วทีนี้ทางโค้กเขาไม่ยอมแล้วพี่วินิตอ่ะเขามาช่วยวงผมคุยกับทางทางโค้ก
ซื้อเสื้อผ้าให้ใหม่แล้ว
ไม่ใช่เขาก็อธิบายว่าเออเด็กมันเป็นบุคลิกมันอย่างนี้แต่ว่ามันไม่ได้ไปเกเรอะไรบนเวทีอะไรงั้น
อ่า อืม
เออ
ก็เลยก็อยู่ๆทางบริษัทโค้กเนี่ยเขาก็คือเรียกประชุมคณะกรรมการใหม่หมด
สุดท้ายก็ได้กลับเข้าไปอีก
สุดท้ายคือว่าทางโค้กเขาไม่ยอมอยู่แล้วว่าวงนี้ถ้าตกรอบเขาก็จะล้มเลิกงานกัน
อ
อื
วงผมก็เลย
ืม
ม
พอดี พี่วินิจก็มาช่วยอีกทางครับวงผมก็ได้เข้าไปรอบชิงเลยทีนี้ข้ามขั้นไปเข้ารอบชิงเลย
ก็คือตอนนั้นนี่รอบชิงนี่ต้องมีหกวงแต่
ครับ
อ่า
อืม
ปีนั้นมีเจ็ด
ครับเพราะเพิ่มวง
อืม
อ๋อ
ผมก็ไปชิง
อืม
ใช่เพราะว่าคะแนน
อีกวง
อ่า
ประกวดเรา
เราสูง
เราสูงไงคะแนนที่กรรมการให้อย่างเงี้ยแต่ว่าไปไปเสีย
อ๋อ อ่า
ไปเสียที่
ด้วยที่
เสีย
ว่าที่แบบทาง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่งตัวไม่เรียบร้อยไม่ใช่ไม่ใช่แต่งตัวไม่ดีนะแต่แต่งตัวคือเรามีเอกลักษณ์ของเราคือเราปลด
มัน
อืม
กระดุมออก
ปลดกระดุมหมดแล้วก็
อืม
ทำไมฮะโชว์เนินอกหรือไงฮะ
ผมเผ้า แล้วตอนนั้นป๊อตมอนเดิร์นด็อกเนี่ยเป็นเจ้าภาพทางจุฬาเป็นเจ้าภาพป๊อตมอเดิร์นด็อกผมยาวแต่พอรอบชิงป๊อตมอเดิร์นด็อกตัดผมทรงกะลาครอบเลยผมจำได้เลยเพราะ
อ๋อแสดงว่าเป็นตัวแทนจากแต่ละมหาวิทยาลัยใช่
แต่แต่วงผม
ใช่
ไหม
แต่วงผมก็ไม่ยอมตัดผมอีกเหมือนเดิมแล้วก็ปลดกระดุมเหมือนเดิมวันแข่งผมชิงผมก็กะไม่เอารางวัลกันแล้วแล้วผมก็บอกว่า
ครับ
อย่าดูสิ่งที่อยู่บนหัวผมนะครับขอให้ดูสิ่งที่อยู่ในหัวผม
นี่
สิ่งที่ผมมาแสดงวันนี้ผมอยากมาโชว์ให้ดูว่าผมเองเนี่ยผมมีฝีมือในการแสดงบนเวทีตรงนี้
อืม
อ่า
แต่ผมไม่ได้มีการแต่งตัวผมไม่มีอะไรต่างที่ดีก็ขอโทษในการขอโทษแล้วผมก็ได้ที่สองแพ้มอนด็อกจุดห้าคะแนน
พอจะจำได้ไหมคะตอนนั้นมีวงไหนบ้างที่ที่ปัจจุบันนี้ดังๆแล้วเอาโมเดิร์น
ก็มีแค่
โมเดิ
ด็อก
นี้แหละ
ร์นด็อกแบล็คเฮดทำไมบัส
นอกนั้นเขาไม่ได้ออกเทปกันนะ
ครับผม
อืม
ส่วนใหญ่เขาแนวแจ๊สกัน
อ๋อ เออ
มีสองวงนี่แหละ Modern Dog กับวง
ที่ออกร็อกๆหน่อย
ครับ
วงเรา
alternative ออเตอร์ออ
ครับ
แล้วก็เป็นถ้าเป็นนักร้องเดี่ยวก็มีที่ไปรวม
เตอร์อ่า
อ่า
โจ
โจพอ
โจ
ใช่
สเหรอฮะ
โจพอส
วงพอส
อ๋ออ๋อโจก็ประกวด
ประกวด
ประกวด
เป็นประเภท
โค้ก
พร้อมกันอ๋อโจเป็นประกวดอ่าอ่าอ่า
เดี่ยวครับไม่ไม่ใช่เป็นประเภท band ครับ
เป็น
เป็นประกวดนักร้อง
อ๋อ
เขามีประกวดสามอย่างครับ
อ่าอ่าโจได้ที่หนึ่งนี่รู้สึกใช่ไหมโจได้ที่
ที่หนึ่งครับสุด
ใช่ครับ
หนึ่งอ่า
ยอดโอ้โหเสียงก็ขนลุกว่าบเลยเวลาร้องทีนี่
โจเขาเสียงสุดยอดใช่ใช่
ปวดท้องเหรอ
แสดงว่า
เฮ้ยไม่ใช่
โจคะ
เสียงเขาเราอินอินใน
อ๋อ
อืม
เสียงเขา
เดี๋ยว
อืม
เขาว่านั่งฟังอยู่ด้วยนะ
โอ้ปะโถเอ้ย
นี่เขาเลือกให้ผม
เออ
เออ
นั่งกลางครับเป็นกรรมการ
โอ้ยเล่นปะโถน้องเราน้องรัก
นี่ จริงจริงๆเออจริงๆแล้วต้องบอกว่าตอนนั้นเราก็เริ่มจริงจังเรื่องดนตรีมากขึ้น
อืม
ครับ
แล้วแล้วแล้วเรียนกันจบไหมฮะ
ก็ ผมเนี่ยมาจบทีหลังสุดอ่า
อืม
ไม่เป็นไรอุ้ยเราเรียนได้ตลอดเวลา
ยอมรับอืม ทุกคนก็จบจบกันไปแล้วอะไรเรียบร้อยผมมาจบเมื่อไม่กี่ปีนี้ยอมรับครับแล้วไม่ได้จบที่หอการค้าครับก็ไปเรียนอีกไม่รู้กี่ที่อีกหลายสิบ
เออเออ
มีเพื่อนเขามีเพื่อนที่
ที่ครับ
เออ
มหาลัยเขาเต๋า
ครับ
อ๋อ
สมชายครับ
เต๋าสมชายเหรอจริงเหรอ
เรียนด้วยกัน
เรียนจนว่าคนก็จะ
เรียนพร้อมกับเต๋าสมชายเหรอ
ครับแล้วจนก็ใครก็จบไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่เขาเป็นรุ่นน้องนะแต่เขาเขาเจอผมนี่เขาจะหวัดดีพวกนี้หมดนะแต่มีผมมาเจอเฮ้ยเป็นไงวะอะไรก็จะเป็นแบบพวก
อืม อ่า ไอเชษ
อะไรอย่างนี้เลยแต่พวกก็เจอพวกนี้นะก็จะ
วัยรุ่นวัยรุ่น
อืม
หวัดดีพวกนี้หมด
อ๋อ
แต่
นี่ภูมิใจนะเนี่ย
เรียน
ภูมิใจนะเนี่ย
คือเรียนจนไล่ทันกันหมดไงแล้วผมก็ไม่จบสุดท้ายผมก็มาจบเดี่ยวทีหลัง
ครับ อืม
มาจบล่าสุดเนี่ยคือว่าอ่าอ่าสวนสุนันทานะครับ
อ่า
สวนสุนันทาที่นี่แหละของเรานี่แหละครับ
อืม
พิเชษเขาพยายาม
มหาลัย
เออดี
พยายามสุด
พยายาม
ดีค่ะ
ยอดครับ
เรียนรักเรียน
ดีคนเราไม่ไม่เรียนได้ตลอดเวลาจริงๆแล้ว
ครับ
ครับ
โอเคเมื่อกี้ที่ประกวดกันไปเอ่อโค้กมิวสิกอวอร์ดได้ที่สอง
ครับ
ครับ
ตอนนั้นเราเล่นเพลงอะไรกันบ้างจำได้ไหมคะหรือต้องเป็นเพลงเดิมไหมหรือเปลี่ยนเพลง
ก็เพลงเดิมเนี่ยครับ
นี่เพลงเดิม
เพลงเดิมครับ
อ๋อเพลงของวง Yes ของ
ใช่ครับ
เอ่อพี่พี่พี่อ้องสุรศรีอะไรเนี่ยเหรอไม่เดิม
ใช่ครับ
ครับ
หมดเลย
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นโมเดิร์นด็อกเขาร้องเพลงอะไรอ่ะเขาเป็นโมเดิร์น
มี
อ่
ด็อกหรือเขาเป็นวง
Give It
า
อื่น
Away หนึ่งเพลงผมจำได้
ใช่
เพลงอะไรนะ
Give It Away Give It Away Give It Away หน้าของ Red Hot Chili
Red Hot Chili อ่ะ
อ๋อ Red Hot Chili Pepper อ่าโอเคอ่า
ครับ แล้วก็
แล้วก็อะไรไม่รู้แล้ว
อืม
อ่า
ตอนนั้นเขาประกวดกันที่ไหนอะ
ที่ที่ที่
ที่จุฬาเลยหอประชุม
หอประชุม
จุฬา
จุฬาเลยครับผม
จุฬาเลย
อ๋อคนเชียร์กันตรึม
โอ้โห
อ่า
หอการค้ามีไปสักนิดนึง
โถมีอยู่หยอมนึงครับ
อืม
อืม
เต็มด้วยจุฬา
แล้วตอนนั้นคุณก็ยังใช้ชื่อยังไม่ได้ใช้ชื่อเอ่อ smilebuffalo
ตอน
ยังครับ
หรือเปล่า
นั้นใช้ไฟ
ยังครับ
ยังไม่ได้
ลอสครับ
ครับ
อ่ายังแล้วตอนนั้นพอประกวดเสร็จพอได้ที่สองแล้วยังไงคะมีมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นไหมชีวิตเปลี่ยนไหม
ก็แยกย้ายกัน
แยกย้ายกันไป
อืม
แยกย้ายเลยเหรอ
ใช่ครับ
ไม่รวมกลุ่มกัน
คือมันเป็นอย่างนี้พี่มาทำ demo อะไรต่างๆอยากจะคิดทำเทปกันนี่แหละทำ demo ส่งไปทั่วทั่วทั่วปุ๊บคือมันไม่มีใครเอาเลยก็เห็นหน้าตาเปิ้มเขาก็คิดสักพักก็บอก
นะ
อืม
เออเดี๋ยวตอบกลับเดี๋ยวตอบกลับ
เฮ้ยหน้าตาอุ้ยตอนนั้นเขาฮอตจะตายเชษเนี่ย
อืม
ไม่ใช่พี่แต่ก่อนตอนที่ตอนเสนอ demo เนี่ยยังเอาไม่ได้เลยหน้าตากันเนี่ย
อืม
เหรอ
ตอนนี้ดูดีขึ้นเหรอ
ตอนนี้มันดูดีแล้ว
อ๋อ
อืม
ตอนนั้นยังคาโปโลอยู่เหรอเท่าไหร่เองยี่สิบต้นๆฮะ
อืม
ครับ
ครับแต่นี้มัน
ได้ไหมหรือยังไม่ยี่สิบเลย
ยี่สิบสี่
ยี่ ยี่สิบสอง
ยี่ยี่ยี่สิบสามอ่ะเริ่มทำ
เออ
คือเรา
demo ผม
เราก็เริ่มทำเพลงกันเนาะแล้วก็ไปส่งไปส่งตามทิ้งไปทั่วไปแล้วก็โดน
อ่า
เอาเอาไปทิ้งทำไมล่ะ
ไม่มีตอบกลับก็ก็ไม่เอาก็ทุกคน
ไปทิ้งไปเลยเหรอ
เสร็จแล้วปุ๊บก็ผมก็เล่นดนตรีประจำกันจนมันไม่ไหวไม่สำเร็จชีวิตละความใฝ่ฝันเราอยากจะออกเทปอะไรอย่างนี้ละนี่จนผมท้อก่อนไงผมหนีก่อนเพื่อนผมหนีเพื่อนเลย
อืม
อ๋อ
ผมไปบวชเลยไง
อ๋อเหรอ
ครับผมผมหนีแล้วผมไม่เอาอะไรไปเลย
คือหมายความว่าผิดหวังเหรอหรือว่าไง
คือผิดหวังครับผิดหวังมาไม่รู้กี่ร้อยกี่สิบครั้งกี่ครั้งไปเล่นประจำบางทีบางทีก็โดนโกงมั่งไม่จ่ายค่าตัวไม่จ่ายค่าอะไรเป็นเดือนอ่ะไม่รู้กี่เดือนกี่เดือนอย่างเงี้ยสะสมไปแล้วก็แล้วเราเองก็ไม่ได้มีรายได้อะไรตอนนั้นก็ลำบากกันมาก
ผิดหวัง เออ อืม อ๋อเชษก็เลยไปบวช
แล้วที่บ้านผมตอนนั้นก็ไม่ได้แบบมีฐานะอะไรเลยแบบยากจนมากผมต้องทำงานส่งส่งเงินที่บ้านเนี่ยนะ
เออ
คือว่าต้องเล่นดนตรีส่งเงินโอนไปให้พ่อแม่อะไรเงี้ยตอนนี้พวกนี้ก็ยังเป็นคนกรุงเทพอย่างน้อยเขามีกินแต่นี่เราโดนเบี้ยวโดนอะไรผมถอดใจท้อส่ง demo ก็ไม่ผ่านผมก็เลยหนีเพื่อนเลย
อันนี้คืออ่ะคนนี้ไปบวช
ครับ
แล้วหนึ่งทำอะไรต่อ
ตอนนั้นก็
ทำอะไรพี่พี่ก็เล่นดนตรี
จำได้ไหมน่ะ
เรียน
นี่แหละมั้ง
เรียนไหมหรือว่า
ไปติดสาวอยู่ไหนตอนนั้นน่ะ
ก็ก็เรียน
ติดสาว <laughs> ยังยังยังไม่ติด
ยังยังยังไม่ติด ยังไม่ติด
ฮะ
อ่ะแล้วไงฮะ
ตอนนั้น ที่ที่เข้าชมรมอ่ะเอ่อ
ค่ะ
อืม
ที่ที่หอการค้าที่ประกวดเสร็จก็มีรุ่นพี่
อืมค่ะ
ทีนี้รุ่นพี่ก็ชวนเล่นเล่นกับพวกเขาเล่นเล่นเล่นก็เล่นไปแล้วก็ไปเรียนบ้าง
อืม
อืม
ครับ
ค่ะ
เอาไปเล่น backup ก็มีนี่
นี่ไงก็พอพอทำทีมกับรุ่นพี่เล่นเล่นเล่นกับพวกอาจารย์เงี้ยเล่นเพลง
อืมอืม อืม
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 ของ The Beatles ก็ทีนี้ที่มหาลัยจะจัดงานเขา
ค่ะ
อืม
เขาเชิญศิลปินมา
อืม
ไปได้ครับไม่ได้
ไม่ได้
ไอ้เหี้ย
อืม
ไปได้
ได้เจอ
ได้ร่วมงานได้ร่วมงานอ่า
ได้ได้เจออ่าได้ร่วมงานศิลปินคือตอนนั้นพี่จุ้ยมาเล่น
อืม
อื
อ๋อ
แล้วว่าเขาไม่มีวงตอนนั้นก็
ม
อ๋อ
เลยแบบให้ให้ผมเนี่ยให้ให้รุ่นพี่ไม่ให้ผมให้รุ่นพี่เนี่ยเล่นให้เขาโดยแกะเพลง
อืม
พี่ช่วยดูบุญเลี้ยง
อ่าเขาจุ้ยสุ
จุ้ยสุบุญเลี้ยง
เรามาเจอ
บุญเลี้ยงอ่า
อ่า
ตอนนั้นเอง
ใช่ก็เริ่มเล่นมาทีนี้ก็ตอนนั้นผมยังเล่นอยู่คนเดียว
อืม
backup ตอนอยู่มหาลัย
อืม
ทีนี้รุ่นพี่มันค่อยๆจบไงผมว่าเอาละเว้ยพอจบไปทีละคนก็เพื่อนนะเออเป็นแล้วเว้ยก็เลยเอา
อ่ากูเป็นหัวหน้าวงแล้วเว้ย
อ๋อก็เลยเล่นให้เล่นให้เล่นให้จุ้ยเลย
เพื่อนมาเล่นดีกว่า ครับ
พอเล่นให้กับจุ้ยแล้วงานเยอะขึ้นไหม
ก็ก็เริ่มมีการเดินทางมี
อืม
ค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็ได้ backup คนอื่นๆด้วย
ใช่ครับ
อ๋อก็เล่น backup ไปก่อนส่วน
อ่า ครับ
backup เยอะมากครับ
demo ที่เราไป ส่วน demo ที่เราไปทำให้กับค่ายอื่นๆก็
อืม
ก็ค่อยๆส่วนใหญ่เขาจะบอก
ไม่มีใคร รู้
จำได้แล้ว
ทิ้งไว้ อ่ะอ่ะจำได้ก่อน
นี่พอตอนอันนี้ของจริง
อันนี้ของจริง
พอไปเล่นกันเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
แล้วก็มันเราจนปงเราบวชแล้วเนี่ย
อืม
บวชเสร็จปุ๊บบวชยังไม่ทันเสร็จยังไม่ทันสึก
บวชเสร็จปุ๊บ
อืม
ก็คือพวกเนี้ยไปที่วัดเลย
อ๋อยกขบวน
พวกเนี้ยไปที่วัดปุ๊บไปบอกว่าหลวงพี่
อย่าไปก่อกวนอีกเหรอ
อืม
หลวงพี่ เอ้าว่ายังไงโยม
นี
นี่
่
เราก็นมัสการหลวงพี่เอาเราก็เจริญพรนะโยมนะโอเคพอสักพักก็บอกว่า
นี่
หลวงพี่ ตอนเนี้ยมันมีค่ายเทปอยู่ค่ายหนึ่งรับเราออก อัลบั้มแล้วหลวงพี่
อืม
ผมก็ยังไงนะโยม
นี่
ยังนิ่งยังนิ่งยังนิ่ง ว่าก็แล้วก็จะถามว่าแล้วหลวงพี่เมื่อไหร่จะอ่ะหยุด
นี่
แปลว่ากางเกงยีนมา
รู้เลยว่าจะถามว่าเมื่อไหร่จะสึกเรารู้เลยผมรู้เลยเอาอย่างนี้โยมใจเย็นๆโยมกลับไปก่อนเดี๋ยวอาตมา
อืม
มีอะไร
อาตมาเลยหลวงพี่
ตอนนั้นอ่าก็คือบอกว่าเดี๋ยวจะไปปรึกษาทางหลวงพ่อก่อน
อ่า
อ๋อหลวงพี่ไปศึกษาหลวงพ่อ
เนี่ยพวกนี้พอ พอพวกนี้ให้หลังแวบผมก็ดู
อืม
ว่าขึ้นรถเรียบร้อยเสร็จปุ๊บผมไปเลยหาหลวงพ่อหลวงพ่อ หาเลิกสึกผมหน่อยครับ บอกอาทำไมหลวงทำไมจะรีบสึกไปไหนผมจะไปออกเทปครับ
นี
ก็เขาก็เลยดูเลิกสึกให้
่
อ๋อ
อืม
พอสึกออกมาปุ๊บเป็นค่าย อี เอ็ม ไอ ครับ
อืมครับ
เซ็นสัญญาปั๊บหัวโล้นออกมาปึ้งดีเกินไปปั๊บนี่จำ
อ๋อ อ๋อ
นี่
ได้
แต่เห็นบอกว่าตอนตอนรู้สึกท้อๆนี่มีได้ได้ได้ศิลปินรุ่นพี่ให้กำลังใจใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่มีมีพี่ปู
พี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์
เขาให้เรียกเรียกเราเป็น
อ๋อพี่ปู ครับครับ
อ๋อ
เหมือนนะ
ตอนนั้นเขาอยู่ อี เอ็ม ไอ เหรอคะหรือว่าไงฮะ
ตอนเขาอยู่ M
เอ็มสแควร์
M Square
Square M Square
ครับผม
อ๋ออืม
พี่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์
M Square เขาก็ไม่เอาเหมือนกัน
ไม่เอาครับ
ไม่ให้
ไม่เอา
เขาบอกว่าเอาแต่งงานได้ไหมเอาเพลงพวกผมไปเนี่ย
ไม่เอาพวกคุณเอาแต่
อืม
แต่ไม่เอาตัวไม่เอาตัวผม
งาน ใจร้ายจังเลยทำไมเขาไม่เอาตัว
แล้วก็แต่เขายังดีเขาบอกว่าแต่เอาเอาตัวเนี่ยแต่เอามาเล่นแบบเป็นไอเนี่ยผลิตเพลงให้ศิลปินคนอื่น คือมาตีกลองให้อัดมาอัดเพลงให้คนอื่นศิลปิน
ครับ
เออเออเออ
คนอื่น ผมก็เฮ้ยเอ็มสแควร์จะอะไรกับเราเอา
อืม
โทษทีนะครับผมไม่ได้
ไม่เขาไม่มีแล้วพี่ไม่เป็นไร
ลืมเอาไม่มีแล้วเอาเก่งงั้นเต็มที่ได้
เออตอนนั้นก็เลยรู้สึกน้อยใจใช่ไหม
ครับ
ครับ
อืม
แล้วก็
แหม อ่ะ
แล้วก็มีมีคนดูถูกเยอะครับว่า
ก็
อืม
เยอะ
เนี่ยจะไปดังได้ไงเนาะเพลงแบบนี้
อืม
ก็
คือ
อ่ะตอนนั้นทำเพลงอะไรไปให้เขาฟังอ่ะ
ดีเกินไปนี่นะครับ
อย่างเงี้ยเลยครับ
ฉันดีเกินไปเลิก
ก็อย่าง
ครับ
พูดได้
นี้แหละ
เลิก
ทำ
ไหมเออ
พูดได้ไหมฉันดีเกินไปเขามองหน้าแล้วโอ้โหมันนี่หน้าตาก็ไม่ได้ดีแล้วจะมาหยิ่งอะไรขนาด
แบบเนี้ยครับ
แต่
นั้นอะไรเป็นเนื้อหาเพลง
แต่ก่อนหน้านั้นนี่เราก็ฟังกันเองเอ๊ะเพลงอะไรวะ
เพลงอะไรของเราเนี่ยเราเองเราก็มันไม่ค่อย
เออ
อืม
เข้าของเราบ้างเนี่ย
อ๋อ
แต่คือเพลงเนี้ยเรา เกิดขึ้นมาจากคือจะยอมรับเลยว่า คนที่ผู้ร่วมสร้าง
อืม
เพลงนี้ด้วย
เพลงนี้ขึ้นมา
ขึ้นมาให้ทำไมบัฟร่วมแจมร่วมทำกันพร้อมกันคือพี่แทนเอาไซเดอร์ครับ วันนี้ก็กลับมาเมืองไทยด้วยตอนนี้อยู่เมืองไทยแต่
อ๋อเอาไซเดอร์
อืม
อ๋อแต่เขาอยู่ออสเตรเลียไม่ใช่เหรอ
กำลังจะกลับ ครับผม
ครับ
เขาเขาไปทำเขาไปทำงานที่นู่นฮะ
ใช่แล้ว ครับ
ครับ
อืม
เขาเป็นคนที่นู่นไปแล้วครับ
แล้ว
เออเออ
อืม
แล้วเสร็จแล้วยังไงฮะเอ่อตอนหลังก็เลยเหมือนกับว่ามีการตอบรับมา
ใช่ครับ
จากจาก อี เอ็ม ไอ ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เชษก็สึกเลย
ศึกครับ
อ่าแล้วก็ได้มีโอกาสทำเพลง
ครับผมใช่ครับ
อืม
อ้าวเอาละ
ก็ มาทำเพลงกันเต็มที่เลยมาอัดเพลงทางอีไมก็ให้ไปเข้าเข้าห้องอัดได้เลยอะไรเงี้ยก็อัดเพลง
อ่า ก็เป็นถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น
ครับผม
ตอนนั้นเต็นมายังยัง
เต็นมาแล้วครับ
เต้นมาแล้วครับ
อ่ะเต็นมาตอนไหนอะ
มาแล้วครับ
ก็นั่นแหละตอนตั้งแต่ backup แล้วครับ
แล้วไปเจอเต็นได้ยังไง
ตอนพอหายแห้งแล้วก็มาเลยครับ
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ไปเจอเต็นได้ไงไปเจอเต็น
เอาไม่ใช่อ่ะ
จริงๆเข้ามาตั้งแต่
ได้ไง
backup เนี่ยแหละครับ
backup เล่นด้วยกันอ่า
อ๋อตอนเขาตอนเขาเขาบวชเนี่ยใช่ไหมตอนเชษบวช
ครับ
ไม่ตอนพี่เชษฐ์บวชนี่ก่อน
ก่อนก่อนจะบวช
ตอน backup เนี่ยพี่เชษฐ์เขาก็เล่นอยู่ด้วยกัน
เจอก่อนบวชแล้ว ใช่แล้วครับ
อ๋อแล้วเชษก็เหมือนกับว่า
ไปไปหนีบวชแล้วไม่ไหวแล้วครับ
อยู่ๆก็หนีไปบวชแล้ว อ่า
ใช่ครับ
อ่าอ่าโอเคค่ะอ่าแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาพูดถึงจุดเริ่มต้นในการ
อืม
ออกอัลบั้มและการมีอัลบั้มส่วนตัวของ
ครับ
ของ smilebuffalo
ครับ
อ่าอย่างจริงๆจังๆนะคะ
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่เปิ้ล
สวัสดีครับ
อ่า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ